สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่วาในช่อง WP Diary ค่ะ วันนี้นะคะ มีเรื่องอยากจะเล่า เพราะว่าช่วงเนี้ยอินมากกับ การสะสมโมเดล เนื่องจากว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีแรงบันดาลใจในการทำงานอะไรอย่างนี้ ก็เลย เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานก็คือของตาเอกนะเห็นแล้วแบบเอ้ยเราอยากทำงานแล้วคราวเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยปีหน้าเราอาจจะมีบ้านของตัวเองหรือเปล่าวะก็เลยเราอยากจะมีแบบ โมเดลคู่รักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบอินกับเขามากก็คือตัวพี่ว่าอินกับเรื่องปู่อัพปู่ซ่าบ้าพลังอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือเป็นการ์ตูนของพิกซ่าก็คือเป็นเรื่องเก่ามากแล้ว ถ้าใครมีแฟนหรือว่ากำลังอยากหาแรงบันดาลใจแบบคู่รักอะไรเงี้ยลองไปดูพี่น้ำตาไหล แล้วก็อยากจะบอกว่าหลังจากนี้จะเป็น spoil เล็กน้อย เพื่อให้รู้สึกว่าทำไมพี่ถึงอยากจะได้โมเดลของปู่ซ่ามานะคะหลังจากนี้เป็น spoil นะใครยังไม่ได้ไปดูแล้วอยากจะดูก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะจ๊ะมาสำหรับคนที่รู้แล้วหรือว่าคนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่อง spoil ก็จะบอกว่า เพราะว่าในการ์ตูนเรื่องนั้นนะคะหรือว่าแอนิเมชันเรื่องนั้นเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคุณปู่คนนึงที่รักกับคุณแฟนมากๆจนสุดท้ายแล้วแบบคือมันเป็นความรักที่มันน่ารักมากๆแต่เพียงแค่ว่าคุณยายเสียชีวิตไปก่อน แล้วก็ก่อนที่คุณยายเสียชีวิตแล้วเขามีความฝันร่วมกันว่าเขาอยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณปู่เขาก็เลยเหมือนกล้าที่จะไปเที่ยวเหมือนประมาณว่าใช้ชีวิตเผื่อคุณยายที่แบบได้เสียไปแล้วเนาะพี่ก็เลยแบบความรักครั้งนี้มันแบบอินมากก็เลยพยายามหาเว้ยหาในอินเทอร์เน็ตตอนแรกโอ้โหราคาก็ไม่น้อยก็ไม่ถูกเด้อก็เลยรู้สึกว่าอ่ะซื้อมาก่อนละกัน รุ่นแรกที่พี่เว็บได้มานะคะเป็นของ Funko Pop Moment คราวนี้พี่อ่ะก็เลยไปได้ moment นั้นมาเป็น moment ที่คุณปู่คาวเนี่ยเขาก็คือทำงานเป็นพนักงานขายลูกโป่งในสวนสัตว์ ซึ่งคุณแฟนหรือว่าคุณย่าแอลลี่เนี่ยเขาก็เป็นเหมือน zookeeper คือเหมือนพนักงานดูแลสวนสัตว์เนอะน่ารักแล้วก็มีนกเกาะที่ไหล่แบบรู้สึกเหมือนตอนนี้พี่กับพี่แพรวที่แบบเลี้ยงลูกนกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอินมากได้มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้เวอร์ชั่นอื่นอีก ก็เลยพยายามจนตัดสินใจ ฉันจะไป ลุยที่เมกาพลาซ่าเพราะว่าพี่แบบเห็นว่าตัวเมกาพลาซ่าเนี่ยเป็นแหล่งของการซื้อพวกของสะสมที่เกี่ยวกับ figure หรือว่าโมเดลก็เลยตัดสินใจไปตอนเช้าเนี่ยพี่ก็ติดรถพี่แพรวไปลงที่รถไฟฟ้าสามย่านมิตรทาวน์พี่แพรวมาหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ ขึ้นที่สถานีสามยอดเพื่อที่จะเดินตรงไปเมกาพลาซ่าตอนแรกอ่านในอินเทอร์เน็ตเขาบอกให้ออกทางออกที่2แต่พอไปถึงตรงสถานีสามยอดเนี่ยป้ายใหญ่มากว่าถ้าจะไปเมกาพลาซ่าให้ออกทางออกหนึ่งคราวนี้มันก็เลยต้องชั่งใจแล้วว่าเฮ้ยแล้วฉันจะต้องไปตามที่อินเทอร์เน็ตบอกหรือว่าไปตามที่ป้ายที่สถานีเขาบอกดีวะเดชะบุญเชื่อมั่นว่าเอ้ยยังไงถ้าไปตามป้ายที่เขาชี้เนี่ยเรายังสามารถถามคุณพี่รักษาความปลอดภัยได้ว่าเอ้ยหนูมีอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปทางออก2เนี่ยสุดท้ายพี่ก็เชื่อว่าเขาก็คงต้องชี้ให้พี่มาออกทางออก1อยู่ดี พี่ก็เลยเลือกที่จะไปทางออกที่1เดินออกไปปุ๊บเขาแกบอกว่าเอ้ยมันไม่ไกลเลยเว้ยหันหลังให้สถานีรถไฟสามยอดเรามองไปทางขวามือข้ามถนนไปแยกหนึ่งเดินตรงไปถึงละ พี่ก็เลยแบบเฮ้ยมันใกล้ขนาดนี้เลยวะพอไปถึงปุ๊บก็ค้นพบว่ามันเป็นเหมือนห้างที่เป็นห้องแถวอะใครเคยไปพวกประตูน้ำอะก็จะคล้ายๆกันแต่อันนี้จะเป็นโซนของเล่นชั้นหนึ่งเนี่ยพี่เว็บเห็นว่าเขาจะมีขายพวกเครื่องเกมหรือว่าเป็นพวกของเล่นเด็กขึ้นไปประมาณชั้น3ถึงจะเริ่มมีโมเดลนะคะชั้น2เนี่ยก็ยังขายเป็นพวกของเล่นแบบนั้นอยู่แล้วก็ร้านเกมพวก Nintendo แผ่นเกมมีร้านขายปืนอยู่ในนั้นด้วยนะคราวนี้หลายๆคนถามว่า figure คืออะไรคะ figure ในที่นี้หรือว่าโมเดล art toy ที่พี่ว่ากำลังไปตามหาก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะรูปจำลองเรียกรูปปั้นได้ไหม มันทำมาจากยางอ่ะมันก็คือตุ๊กตานั่นแหละที่ทำเหมือนแบบจำลองออกมาจากในการ์ตูนเอาไว้ให้เราสะสมเวลาเราดูเราก็จะสามารถนึกถึงเรื่องราวที่มันอยู่ในนั้นได้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่ไปที่เนี่ยพี่ว่ามองเห็นเขาแบ่งออกมาเป็น3ประเภทหลักๆอันนี้คือเท่าที่พี่กะด้วยสายตาตัวเองนะก็คือ1เลยเป็น figure หรือว่าโมเดลที่ทำจาก การ์ตูนที่ได้รับความนิยมจะมีที่เห็นเยอะสุดๆคือ One Piece ตามด้วยตอนนี้ก็คือมีดาบพิฆาตอสูรโอ้มาแรงเหมือนกันก็มี Attack on Titan แล้วก็ล่าสุดพี่เห็นร้านนำเข้ามาเยอะแล้วก็คือ Anya หรือว่า Spy X Family นะคะก็เป็นเหมือนตุ๊กตุนจำลองที่เราชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากๆเราอยากมีน้องเข้ามาแบบสะสมเอาไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยโซนที่2ก็คือเป็นโมเดล figure ที่ทำมาจาก ตัวละครในภาพยนตร์เช่นเป็นภาพยนตร์ของ Marvel นะคะก็คือเป็นพวก Iron Man Spider-Man หรือว่าเป็น Batman เป็น Aquaman แล้วก็จะเป็นหนังซีรีส์ที่ดังๆมี Game of Thrones มี Walking Dead ก็มีนะอันนี้พี่ก็คือกรีดการ์ดยืนกรีดการ์ดอยู่คนเดียวนะคะก็จะเป็นซีรีส์ดังๆที่ได้รับความนิยมเพราะก็ทำ figure ออกมาจำหน่ายด้วยเท่าที่ดูนะ figure ที่เห็นมาจากเป็นภาพยนตร์จะราคาแบบ start up สูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบที่ของศิลปิน create ขึ้นมาเองอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการ์ตูนที่มีอยู่หรือว่าภาพยนตร์ที่มีอยู่แต่เป็นผลงานศิลปะจากตัวศิลปินที่เขาสร้างมาเป็น art toy นะคะก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายมากรวมทั้งมันจะมาในรูปแบบของกล่องสุ่มเว้ยก็คือสมมติว่าในคอลเลกชันเนี้ยในซีรีส์เนี้ยเพื่อคิดตัวละครมาทั้งหมดประมาณ9ตัวแต่กล่องสุ่มอ่ะพี่จะให้เห็นเลยประมาณ8ตัวแล้วมันก็จะมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า Secret ก็คือเราไม่เห็นว่าในตัวนั้นเป็นอะไรแต่จะเรียกว่าเป็นตัวหายาก เขาก็จะมาให้เราเลือกเป็นแผงมาให้เราเลือกเลยว่าเราจะหยิบกล่องไหนซึ่งมันมีบางคนที่หยิบแล้วได้ซ้ำกันเยอะก็มีหรือว่าบางคนอะที่หยิบแล้วได้ตัวไม่ซ้ำเลยก็มีฉะนั้นก็แล้วแต่ดวงนะมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งก็คือกึ่งกึ่งกาชาปองแล้วก็งานแต่ละงานในปัจจุบันนี้คือมันน่ารักมากเว้ยคือเอาจริงมีเท่าไหร่ก็คือถ้าสมมติว่ามีที่ก็อยากจะแบบได้น้องมาวางจุกจิกจุกจิกจิกเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วนอกจากเป็น art toy ของทางศิลปินทางด้านฝั่งการ์ตูน disney หรือว่าอนิเมะเขาก็จะมีเป็นกล่องสุ่มเช่นกันมันก็จะวางให้เลือกไปราคาพี่เห็นนะถ้าเป็นงาน art toy ก็สตาร์ทประมาณที่300ต่อ1กล่องนะคะหรือว่า350ประมาณเนี้ยก็คือน่ารักมากวางเรียงรายกันไปเต็มไปหมดคราวนี้เว้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องกำเงินดีๆนะเว้ยเพราะว่าเรามีเป้าหมายของเราคือการมาซื้อซีรีส์ที่เกี่ยวกับปู่อัพปู่ซ่าบ้าพลังนะพี่เวฟก็เลยเดินขึ้นไปชั้น6เนื่องจากว่าร้านนี้พี่เวฟค้นหาใน Facebook เขาบอกว่าเขาอยู่ชั้น6ที่ตึกเมก้าพลาซ่าพี่เวฟก็เลยรีบไปเลยเว้ยเพราะว่าเขาเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับแบรนด์ Funko Pop โดยเฉพาะเดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บโอ้โหตอนแรกเดินเดินเดินเห็นตรงริมกระจกเลยเจอ2เวอร์ชั่นที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาตั้งแต่แรกแต่เป็นเวอร์ชั่นที่รู้สึกว่ามันหายากมากๆก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น moment ในการ์ตูนที่คุณปู่อัพเขาเพิ่งย้ายบ้านเขามาอยู่ร่วมกันอยู่กับคุณย่าใช่ป่ะก็จะเป็นแบบเขาทาสีไอตัวกล่องรับจดหมายอะแบบน่ารักมากแล้วก็อีกอันนึงเป็น limited edition ก็คือเป็นคุณปู่คาวตอนเด็กที่เขาได้เจอกับคุณย่าแอลลี่ตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักแบบอยากได้ limited edition แต่ราคาคือตอนแรกเป็น moment เขาทาสีกล่องรับจดหมายราคา 2,700 บาทพี่แบบนี่เกินงบไป700เลยนะพี่แพรวให้งบมาแค่ 2,000 เองนะไม่เป็นไรบอกตัวเองใจเย็นยังมีเวอร์ชั่นเด็กน้อย2คนอาจจะแบบราคาย่อมเยาเปิดดู 5,000 กว่า กำหมัดเลยนะเหมือนแบบอยากได้ยังไงดีฉันควักเงินโบนัสของตัวเองปีหน้ามาใช้ก่อนเลยดีไหมคิดอย่างนี้ในใจเลยนะแล้วก็เลยโทรหาพี่แพรวเว้ยแพรวยังไงดีนู่นนี่นั่นนู่นแต่พี่แพรวบอกว่าเธอกลับไปกดใน Shopee เดี๋ยวนี้ <laughs> ซึ่งอ่ะโอเคก็กลายเป็นว่าพี่ต้องยอมปล่อยมือเนื่องจากว่าราคามันสูงเกินไปจริงๆแล้วตอนนี้พี่ก็ต้องเหมือนรัดเข็มขัดเนื่องจากว่าตอนนี้เราเริ่มพักงานแล้วเพื่อพักฟื้นร่างกายใช่ไหมทำให้อ่ะโอเคของบางอย่างเราอยากได้แหละแล้วเรารู้ว่าถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้อีกหน่อยมันจะราคาสูงขึ้นแต่เราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าทำยังไงได้เว็บนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับเพราะว่าถ้าเราซื้อตอนนี้มันอาจจะเดือดร้อนเราในเรื่องอื่นๆในการใช้จ่ายด้านอื่นๆก็ได้ตัวพี่แบบไม่ได้เตรียมเงินที่จะเอามาใช้ในเรื่องแบบนี้จริงๆก็เลย <sighs> ได้แต่ปล่อยวางแล้วก็กลับไปกดใน Shopee ตุ้ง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 แล้วก็ถามกับตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ก็ไม่ได้ขอกลับไปก็เลยกลับไปเจอพี่ Praew ล่าสุดมาแล้วจ้ะ figure ที่ไปตามหาแต่ไม่เจอสั่งเอาทางออนไลน์ตัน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 พามน่ารักไหมน่ารักไหมอันนี้เป็นนี่นะคะเวอร์ชันคุณปู่อัพในการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะมีฉากนี้ที่เขาอ่ะเพิ่งซื้อแต่งงานแล้วก็ซื้อบ้านมาอยู่ด้วยกันก็นั่งอ่านหนังสือด้วยกันซึ่งเหมือนพี่กับพี่ Praew มากๆเว้ยก็คือพี่เห็นปะพี่เป็นคุณปู่ขาวพี่ Praew ก็เป็นคุณย่าเอลลี่น่ารักเหมือนกันเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดูคือเหมือนพี่รู้สึกว่าถ้าพี่มีบ้านอยู่กับพี่ Praew อยากจะมีโซนที่เป็นแบบโมเดล figure ที่เกี่ยวกับคู่รักที่แบบเป็นความรักที่น่ารักที่พี่มองว่าเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดถึงพี่ Praew อะไรเงี้ยก็สตาร์ทด้วยปูอัพนะคะแล้วก็มีอันนี้อันนึงก็คือแวนด้ากับวิชั่นแต่ยังไม่ได้เริ่มเข้าสู่วงการนั้นเข้าสู่วงการตามหาปูอัพก่อนนี่คือเหมือนไม่อยากจะเอาออกมาจากกล่องเลยอะเพราะพี่รู้สึกว่าเหมือนอันเนี้ยเขาได้รับการปกป้องที่แบบดีพร้อมอะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีบ้านของตัวเองเนี่ยก็ค่อยแกะแล้วก็เอาตัวเขาเรียกว่าอะไรนะกล่องอะคริลิกมาครอบเขาอีกทีให้เหมือนแบบตอนที่พี่ดูตาเอกตอนที่ทำงานตอนเนี้ยนะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่าที่มันพีคคืออันนี้เว้ยคุณปู่คาร์ลกับคุณย่าแอลลี่เนี่ยถ้าหากมาวางจริงๆอ่ะเขาเหมือนจับมือกันได้นี่ น่ารักไหมน่ารักเนอะ ดูแล้วแบบแฟนจ๋าอย่างงี้ดูดิเขาจับมือกันน่ะน่ารักเห็นแล้วแบบใจฟูเลย แล้วยิ่งแบบพี่อ่ะที่อินกับ เรื่องราวของเขาในการ์ตูนอ่ะมันจะแบบรู้สึกใจมันฟูมากเหมือนฉันอยากจะดูแล Praew ให้ดีที่สุดแล้วก็เหมือนอยากจะแบบ Praew อยากทำอะไรอยากไปไหนอยากจะพาเขาไปอะไรเงี้ยดูดิจับมือกันไปนะ น่ารักไงน่ารักเนาะ แต่พี่ Praew คือแบบใช่เลยน่ารักน่ารักมาก ค่ะกดจากใน Shopee แทนเพราะตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ย เราไปซื้อจากแหล่งอาจจะเจอแบบที่ราคาย่อมเยาวกว่าโอ้แพงกว่าทุกอันเลยเด้อ <laughs> อันแรกที่ซื้อมาเดี๋ยวพี่ใส่คลิปให้ดูว่าตอนแรกได้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
น่ารักไหม
โอ้โห
น่ารัก
อันนี้ที่เขาบอกว่าอ๋อแต่มันคนละนี่กันนี่นะคนละค่าย
คุณปู่เขาและแอลลี่
น่ารักอันนี้ตอนที่แบบตอนที่แต่งงานกันแล้ว
น่ารักมากอันนี้ ใช่ ตอนที่คุณปู่เขาไปทำงานที่สวนสัตว์เดี๋ยวไว้เราแกะดูข้างในอีกทีนึงนะคะ
อันนี้ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
มีราคามีราคา
หมื่นเนาะ
ไม่ถึงถ้าซื้อ10,000โดนทุบ อันนี้คือมีราคาเอาจริงต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะเป็นคนไม่ได้สะสม figure เลยคือก็จะมีบ้างมีพวกยายบะที่ดูการ์ตูนช่วงนั้นอินแล้วเห็นแล้วแบบอยากซื้อแต่พอเราดูแล้วก็น่ารักไม่ได้คิดอะไรมากใช่ป่ะแต่คราวนี้พอเริ่มซื้อ figure ของตาเอกมันกลายเป็นว่าเฮ้ยทุกครั้งที่เราดูเราเริ่มเข้าใจว่าทำไมเขาถึงสะสม figure กันพี่หันไปดูตาเอกที่วางไว้อยู่ข้างโต๊ะทำงานทำให้เราอยากทำงานเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยตาเอกอ่ะเขาถ้าพูดถึงนะพี่มองว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะเขาเล่นเกมหรือว่าทำสิ่งที่เขาอยากทำเขาทำออกมาได้เรื่อยๆเลยพี่ก็เลยมองว่าตัวพี่อ่ะ ทำงานที่ตัวเองชอบเลยด้วยซ้ำนะทำไมถึงบางทีแบบไม่มีไฟในการทำงานเวลาหันไปมอง figure ของคุณเอกหรือว่าตาเอกเนี่ยก็เลยแบบมีกำลังใจทำงานมากขึ้นคราวนี้มันก็เลยลามปามมาที่เรื่องที่พวกพี่ ได้คุยกันล่าสุดก็คือพี่กับพี่ Praew ปรึกษากันว่าเราจะอยู่บ้านพ่อแม่เธอต่อไปอย่างนี้เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่ Praew เขาเลยบอกว่าเขาบอกว่าเขาขอเวลาอีกปีนึงแล้วเดี๋ยวจะลองย้ายออกแล้วก็อาจจะหาบ้านของตัวเองพี่ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราอยากจะหาบ้านของตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องเหมือนจริงจังกับการทำงานมากขึ้นก็เลยอยากซื้อแบบ figure เพื่อสร้างแรงบันดาลใจก็เหมือนจะแบบเอาคุณปู่คาวกับคุณย่าแอลลี่เนี่ยวางไว้แล้วก็ดูว่า วันหนึ่งถ้าเราได้มีบ้านของเรานะเราก็จะได้เอาคุณปู่กับคุณย่าเนี่ยออกมาจับมือกันแบบได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็นกำลังใจของฉันนะเรื่องเล่าของการตามหา figure ของพี่ก็ประมาณนี้ก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำงานมากขึ้น <laughs> หลังจากที่เราเริ่มพักผ่อนร่างกายเราเริ่มดีขึ้นแล้วพี่ก็อาจจะ อยากทำงานมากขึ้นเนาะเพื่ออนาคต โอเคจบกับพี่เว็บและของสะสมของเขาไว้งวดหน้าพี่เว็บมีของสะสมอะไรมาอวดอีกเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันมันมีก่อนหน้านี้เว้ยพี่เว็บแอบสะสมไพ่ทาโร่ สนุกมากเข้าสู่สายมูแบบเต็มตัวเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย